ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกที่ประเทศอินโดนีเซีย ที่สนามฝึกซ้อมภายในเกโลลาบุงกาโน ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที โดยโค้ชวังได้เน้นไปที่การปรับตัวให้เข้ากับสภาพสนามและสภาพอากาศ นอกจากนี้ยังได้เน้นเรื่องความสัมพันธ์ภายในทีมในการเล่นร่วมกัน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จะลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี โดยนัดแรกวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ทีมชาติไทยพบติมอร์เลสเต และนัดที่สองในรอบแบ่งกลุ่ม วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมชาติไทยพบทีมชาติเมียนมาในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา